สวัสดีครับวันเฮาสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งพ่อพันธุ์ งัวใหญ่นะครับนี่ สวัสดีครับคุณหมอ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวพ่อพันธุ์งัวนะครับ
ครับผมตัวนี้เจ้ารีโวนะครับ
เจ้ารีโวเนาะ
สายพาสปอร์ต777นะครับ
โอ้
ตอนนี้อายุ4 ปีครับ ให้ลูกงามนะครับให้ลูกงาม
แม่เพิ่น โอ้ทรงลูกงามเพิ่นว่าครับโอ้ใหญ่ครับอีดีครับนี่
ส่งลูกงาม เขาผสมมา ผสมหลายพันตัวแล้วนะครับเขาผสมมาหลายปีแล้ว
รีดน้ำเสื้อ
ครับผมดีน้ำเสือครับผสม แถวพื้นที่ตรงสีกับตัวละพันนะครับ
โอ้สมตัวละพันเนาะครับเนาะโอ้สมถือแข้งนะครับเนาะ
พันครับสามครั้ง
คุณหมอเพิ่น รับประกัน3ครั้งนะครับ
ครับผม สายประมาณเดือนลอยนะครับ
สายประมาณเลือดลอย
โครงสร้างใหญ่ดูใหญ่
ถูกง่ายดีนะครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเลยครับเด้อ ใหญ่ครับอีหลี โอ้
บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับตอนนี้หน้าแรง หญ้าจะขาดแน่
สม 1,000 บาทสมหลอดเนาะครับเนาะ
ครับผมประกันสามครั้ง
รับประกัน3ครั้งนะครับเนาะติดต่อคุณหมอแจ็คได้เลยครับ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรอีกนะครับ
0899475741 ครับ
ครับผม
0810644650 นะครับ
ครับ
โทรมาหาตลอด24 ชั่วโมงนะครับ
ครับผม
เจ็บไข้ได้ป่วยโง่ป่วยบ่สบาย ครับ
โทรหาคุณหมอแจ็คได้เลยนะครับเด้อ
ครับผม
พี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้ก็ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ธงชัยฟาร์ม Channel นี่ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ